รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองโลกมองเรา มองโลกมองเรา สิ่งต่างๆรอบตัวทั้งในประเทศและนอกประเทศเศรษฐกิจเกษตรเทคโนโลยีกีฬาสุขภาพท่องเที่ยว ก็ที่นี่ที่เดียว มองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย MQDC for all well-being.
สวัสดีครับ นี่คือมองโลกมองเราทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ พบกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์ตี 5:30 ถึง6โมงเช้ากับผมอีกบรรพตธนาเพิ่มสุขและทีมงานครับ วันนี้วันศุกร์ครับ เริ่มต้นเดือนใหม่ เราก็จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเรื่องราวชิลๆสบายๆหลากหลายมุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชิมอาหารนะครับหรือแม้กระทั่งพาไปเที่ยวหลายที่ด้วยกันครับ สำหรับช่วงแรกนี้ครับ ช่วงชีวิตดีมีสไตล์ by ชาลอตจะพาคุณผู้ชมนั้นไปที่วัดอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับ วัดนี้มีชื่อว่าวัดสุวรรณภูมิ พุทธชยันตีครับ มีเป้าหมายที่น่าสนใจมากครับ เป้าหมายของวัดนี้คือการจำลอง 4 สังเวชนียสถานในประเทศอินเดีย มาจำลองอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ และเตรียมที่จะสร้างวัดให้เป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ติดตาม
ค่ะท่านผู้ชมคะในเรื่องของชีวิตดีๆมีสไตล์เนี่ยนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องของทางโลกอย่างเดียวนะคะแต่ก็สามารถที่จะเป็นเรื่องของทางธรรมได้ค่ะเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเผื่อจะดีนะคะเราก็ต้องมีหลักนะคะแล้วก็มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะศาสนาก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจและสามารถที่จะทำให้เราก้าวเดินไปได้อย่างไม่พลาดนะคะทางรายการนะคะก็เคยได้นำเสนอสถานที่ที่เป็นสถานที่เกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะก็คือที่เมืองคยารัฐพิหารประเทศอินเดียเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะที่เป็นไฮไลท์หรือเป็นที่ที่ผู้คนจะต้องมากราบไหว้แล้วก็มาสักการะนะคะก็จะมีเรื่องของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะซึ่งเป็นที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังจะมีเจดีย์นะคะก็เป็นพระมหาเจดีย์พุทธคยาค่ะซึ่งตอนหลังเนี่ยก็ได้ค้นพบโดยชาวอังกฤษนะคะก็คือเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมนะคะ ในวันนี้ค่ะก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับที่วัดแห่งหนึ่งนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนี่เองค่ะ เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้พบกับบรรยากาศเหมือนกับที่เราไปที่พุทธคยาประเทศอินเดียเลยนะคะวัดนั้นก็คือวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีค่ะส่วนความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็มีอะไรในวัดนี้นะคะก็เราก็จะนำเสนอเป็น3ตอนนะคะซึ่งท่านผู้ชมก็อาจจะรับชมติดต่อกันได้นะคะแต่วันนี้ค่ะเรามาดูที่มาที่ไปของการที่มีวัดแห่งนี้นะคะมีเจดีย์ที่เป็นเจดีย์ที่เราจำลอง พระมหาเจดีย์ที่พุทธคยานะคะ มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นมาอย่างไรนะคะ จะกราบเรียนถามถึงที่มาที่ไปกับประวัติของวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีอะค่ะ
สืบเนื่องจากโครงการ ฟื้นฟูพุทธศาสนากลับสู่แผ่นดินพุทธภูมิของคณะสงฆ์ไทยรัฐบาลไทยตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2500 เมื่อคราวครั้งฉลองพุทธยันตีของอินเดีย พระสงฆ์ไทยแล้วก็ รัฐบาลไทยพุทธบริษัท จากประเทศไทยเนี่ยได้กลับไปสร้างวัดคืนให้อินเดียโดยมี คณะพระธรรมทูตไทยสายอินเดียเนปาลเนี่ยไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนา หลายรุ่นมาจนถึงรุ่นปัจจุบันคือรุ่นที่ 4 มีท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์หัวหน้าพระธรรมทูตไทย สายประเทศอินเดียเนปาลเนี่ย <coughs> ท่านได้ ดำริต่อว่าเมื่อพระสงฆ์ไทย ได้ไปสร้างวัดตามพุทธสถานสำคัญสำคัญที่อินเดียใกล้ครบ บริบูรณ์แล้วเราควรจะนำพุทธภูมิมา กลับคืนมาให้แผ่นดิน สุวรรณภูมิคือแผ่นดินไทย ก็ได้มอบหมายให้ <coughs> อาตมาภาพเนี่ย หาที่ นะ ก็ สรุปว่าเราได้ที่แปลงนี้เหตุที่ต้องการที่ใกล้สนามบินเนี่ยเพราะว่า <coughs> เราต้องการสร้างให้เป็นสัญลักษณ์ ในการมาถึงแผ่นดินสุวรรณภูมิ
อืมค่ะ
โดยนำพุทธภูมิมาจำลอง นะสร้างไว้ที่สุวรรณภูมิเมื่อ ทั่วโลกหมายว่าประชาชนทั่วโลกจากประเทศต่างๆมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็จะได้เห็น สัญลักษณ์นะ
อืม
ว่าสุวรรณภูมินี่คือแผ่นดินที่รองรับพระพุทธศาสนา ก็เรียกว่าเป็น the gateway นะเป็นประตูทางเข้าแผ่นดินแห่งพระพุทธศาสนาที่มีนามว่า สุวรรณภูมิ มีการเริ่ม สร้างพุทธสังเวชนียสถานตำบลแรกก่อนก็คือพุทธคยา คือพระมหาเจดีย์องค์นี้ ภายในพระมหาเจดีย์นี่ก็ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาคือพระพุทธรูปพระพุทธเมตตาปางมารวิชัย สร้างจากอินเดียครับสร้างจากอินเดียเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยที่คนไทยเรียกพระพุทธเมตตา นะ ด้วยหินดำนะเรียกว่า black marble เนี่ยของอินเดีย ก็โดยช่างอินเดีย ก็มาตั้งไว้เป็นพระประธานภายในพระมหาเจดีย์ตอนนี้วัดก็ได้รับอนุญาตให้เป็น ชื่อวัดถูกต้องตามระเบียบคณะสงฆ์ไทยโดยได้รับชื่ออนุญาตตั้งวัดว่าวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี ได้เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ทางสมาคมมหาโพธิ์ที่อนุญาตให้ทางคณะทีมงานไปคัดลอกไปวัดแบบ
ค่ะ
ขนาดเจดีย์ที่พุทธคยาแล้วก็ เรียกว่าคัดจำลองมานะจำลองมาเพื่อให้เหมือนจริงที่สุด ให้ได้มาสร้างขึ้นโดยอาศัยสิ่งก่อสร้างที่นู่นอย่างไรวัสดุเป็นหินที่นู่นเป็นหินที่นี่ก็เป็นหินนะ อย่างเช่นพุทธเมตตาพระประธานนี่เป็นหินที่นี่ก็เป็นหินด้วยแล้วก็ลวดลายต่างๆนี่เหมือนกันหมดนะนี่ก็เป็นสังเวชนียสถานแห่งแรกที่
ค่ะ ค่ะ
สร้างขึ้นแล้วก็จะสร้างอีกสังเวช3ตำบลที่เหลือคือที่ประสูติที่แสดงปฐมเทศนาแล้วก็ ที่ปรินิพพาน
ค่ะ
ในโครงการนอกจากจะเป็นสังเวชนียสถานแล้วก็ยัง สร้างให้เป็นอารามสถานที่พักของพระสงฆ์ที่พักของพระ สงฆ์นานาชาติพระธรรมทูตและต่างประเทศที่เดินทาง
ค่ะ
และก็เป็นศูนย์ดูแลผู้แสวงบุญด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีโครงการที่จะทำให้เป็นพุทธภูมิศึกษาที่วัดสุวรรณภูมิก็
ค่ะ คือไม่ใช่เป็นวัดเฉยๆแต่ว่าเป็นเรื่องของการให้องค์ความรู้ด้วย
ให้เป็นความรู้เป็น เรียกว่าเป็นแหล่งความรู้เป็นสถานที่ ให้ญาติโยมที่ไม่มีโอกาสได้ไปถึงพุทธภูมิอินเดียก็ได้มากราบได้มาไหว้หรือโยมจะไป
ค่ะ
ก็มาศึกษาที่นี่ก่อนจะไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะมีเรื่องของชุมชนสงเคราะห์เข้ามาเหมือนที่อินเดียเรามีสถานพยาบาลโรงพยาบาลที่นี่ก็จะทำให้เกิดขึ้นที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชันตีแห่งนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
นับว่าเป็นข่าวดีมากๆครับสำหรับพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะครับที่อยากจะไปไหว้พระสักการะสี่สังเวชนียสถานที่ไม่ต้องไปไกลถึงประเทศอินเดียนะครับไปที่จังหวัดสมุทรปราการก็สามารถเดินทางได้สะดวกสบายครับ สำหรับในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวพบกับคุณวันดีครับคุณวันดีจะพาคุณผู้ชมนั้นไปชิมร้านบะหมี่เห็นบอกว่าอร่อยมากครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดยบริษัทผักด็อกเตอร์ 1993 จำกัด Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับเป็นประจำทุกวันศุกร์ในช่วงศุกร์กันเถอะเรา คุณวันดีนั้นจะพาคุณผู้ชมไปชิมร้านอาหารอร่อยอร่อยครับซึ่งร้านนี้ดังมากนะครับความดังของเขามาจากไหนครับมาจากเส้นบะหมี่ร้านนี้มีชื่อว่าบะหมี่คนแซ่ลีครับร้านนี้เนี่ยครับเขาทำเส้นบะหมี่ด้วยตัวของเขาเองแล้วคนไหนก็ตามที่ไปชิมเนี่ยครับก็จะพูดเสียงตรงกันว่าโอ้โหเส้นนี่เหนียวนุ่มมากน่าทานมากๆติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
พาท่านผู้ชมมารู้จักกับร้านบะหมี่ที่มีเอกลักษณ์และนับเป็นความโดดเด่นที่แตกต่างจากร้านบะหมี่ทั่วไปค่ะ เส้นบะหมี่ของร้านนี้เป็นเส้นบะหมี่ไข่ทำเอง โดยต่อยอดเป็นร้านบะหมี่คนแซ่ลี จากโรงงานเส้นบะหมี่ที่เปิดกันมานานถึง 65 ปีค่ะ ร้านบะหมี่คนแซ่ลีเปิดมาได้ 20 ปีแล้วนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 3 สาขา โดยใช้สาขาที่เหม่งจ๋ายเป็นครัวกลาง ทำเป็ดย่าง หมูแดงหมูกรอบ และมีเทคนิคการลวกเส้นบะหมี่ และการปรุงอาหารจานเดียวบางอย่าง อย่างเช่นข้าวผัด เพื่อคงรสชาติอาหารให้เหมือนกันทั้ง 3 สาขา
นะเคยพี่เป็นธุรกิจ ของการทำเส้นบะหมี่นะปีนี้ปีที่ 65 แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เอาบะหมี่เนี่ยออกมาต่อยอดโดยเปิดภายใต้แบรนด์ของบะหมี่คนแซ่ลีก็จริงๆจะบอกว่าลูกค้าชอบเนี่ยวัตถุดิบเราดีด้วยมันก็เป็นการปากต่อปากให้คนรู้จักนะ แป้งสาลีดีๆมันก็จะทำบะหมี่ออกมาได้ดีนะคะ เส้นเล็กเหนียวนุ่มสปริงอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่มีสีไม่มีวัตถุกันเสีย เดี๋ยวนี้คนก็ดูแลสุขภาพกันนะ
ที่ร้านบะหมี่คนแซ่ลีไม่ได้มีดีแค่เส้นบะหมี่เท่านั้นนะคะ ข้าวผัดหมูแดงกุนเชียง ซึ่งเป็นเมนูต่อยอดจากวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในร้าน หมูแดงกับกุนเชียงใส่ในข้าวหมูแดงหมูกรอบอยู่แล้วนะคะ เมนูนี้ต้องลองเลยล่ะค่ะ เช่นเดียวกับข้าวผัดปลาเค็ม ผัดแห้งๆสไตล์เหลา แต่ว่าราคาสตรีทฟู้ดถือว่าเลิศมากๆค่ะ ข้าวหน้าเป็ดย่างก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่โดนใจลูกค้าหลายๆคนค่ะ เป็ดชิ้นโตเต็มคำ ราดด้วยน้ำราดที่กลมกล่อม ส่วนที่ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับร้านนี้แน่นอนว่าต้องเป็นเมนูจากเส้นบะหมี่ค่ะ บะหมี่ไข่ที่ไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูด เพราะว่าเป็นบะหมี่ไข่ที่ทำเอง แล้วก็ผลิตตามยอดขายของร้านเท่านั้นนะคะ เส้นเล็กๆแต่ว่ามีความเหนียวนุ่ม แนะนำให้สั่งเป็นเส้นบะหมี่แห้งนะคะ ชอบเป็ดก็สั่งเป็นบะหมี่แห้งเป็ด ชอบหมูแดงก็สั่งเป็นบะหมี่แห้งหมูแดงนะคะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุป ดิฉันเองทานแบบไม่ต้องปรุงก็ยังอร่อยเลยละค่ะ
เริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเราขายแค่บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเป็ดย่าง ปูแล้วตอนหลังเราก็มีหมูกรอบเพิ่มเข้ามา แล้วก็แตกลายไปเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวหน้าเป็ดแล้วก็ แตกไปอีกเป็นพวกข้าวผัดแล้วลูกค้าชอบมากเลยนะข้าวผัดเนี่ย เรียกว่าถ้าบะหมี่เนี่ยเป็นพระเอกเนี่ยข้าวผัดจะเป็นนางเอกเลยตอนนี้เราจากที่เรา3สาขาเนี่ยนะถ้าหากว่าเราเจอทำเลที่ดีเราก็จะแตกลายออกไปอีก ค่ะเพิ่มสาขา
ร้านบะหมี่คนแซ่ลีมีอยู่ด้วยกัน 3 สาขาคือที่ทองหล่อเมงจ่ายและลาดพร้าว 101 นะคะ ร้านบะหมี่จากเส้นบะหมี่ไข่ทำเองอยู่ใกล้ที่ไหนไปได้ที่นั่นนะคะ ร้านเปิดกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าเปิดกันทุกวันค่ะ เว้นวันพุธและพฤหัสบดีสัปดาห์ที่ 2 ของเดือน เป็นอีกหนึ่งร้านที่หากท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบทานบะหมี่แนวเส้นเล็กๆแบบนี้ เป็นสูตรพิเศษของชาวจีนกวางตุ้งฮ่องกงก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งสำหรับการไปลองชิมกันค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าร้านบะหมี่คนแซ่ลีที่นี่ครับเขามีจุดเด่นอย่างมากก็คือที่เส้นบะหมี่ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะทำร้านอาหารอร่อยๆแล้วก็ประสบความสำเร็จต้องหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอนะครับแล้วเราก็จะมีโอกาสรอดพ้นในช่วงวิกฤตแบบนี้ไปได้ครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับจะพาคุณผู้ชมนั้นมาฟังคำแนะนำดีๆจากซินแสมังกรอาจารย์ธนากรตันอามวัชนการครับซึ่งซินแสมังกรก็ให้คำแนะนำเคล็ดลับในเรื่องของการเลือกที่ดินครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
สุขภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย Chic Republic Home Fashion Store แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับเป็นประจำทุกวันศุกร์ที่เราจะมาฟังคำแนะนำดีๆจากซินแสมังกรอาจารย์ธนากรตันอาวัชนะการครับซึ่งสัปดาห์นี้ซินแสมังกรจะให้เคล็ดลับดีๆในการเลือกซื้อที่ดินเลือกซื้ออย่างไรถึงจะตรงตามหลักของฮวงจุ้ยแล้วก็เป็นการเสริมความโชคดีให้กับผู้ซื้อด้วยครับไปฟังพร้อมกันครับ
บางท่านเกิดมาโชคดีพ่อแม่รวยมีเงินทอง แล้วจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันง่ายเพราะเขาคอยช่วยเหลือคุณ แต่บางท่านโชคไม่ดีต้องดิ้นรนต่อสู้กว่าจะเหลือเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อซื้อที่ดินเพื่อทำมาหากินหรือสร้างบ้านที่อยู่อาศัย มีกฎหลายข้อที่เป็นข้อห้ามสำหรับการเลือกทำเลที่ดิน วันนี้และเป็นเดือนแห่งการก่อร่างสร้างตัว กฎข้อแรกคือ ไม่ควรซื้อที่ดินที่เป็นเรือกสวนไร่นา แต่ ยังไม่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เขายังค้างเติ่งอยู่ แล้วเราไปถมไปเคลียร์ที่เพื่อมาสร้างบ้านนั้น เราจะอยู่อย่างไม่เป็นสุข คิดอย่างไร เขากำลังปลูกสิ่งที่เราจะขุดเช่นหัวเผือกหัวมันแต่เขายังไม่สำเร็จเราไปขุดแล้วไถไปสร้างบ้านกว่าเราจะสำเร็จได้ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ฉะนั้นมันมีความคิดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราจะไปซื้อที่ดิน ที่ดินผืนนี้เป็นโรงเรียนอยู่ โรงเรียนนั้นต้องให้เด็กนักเรียนจบหมดก่อน ถึงจะมาสร้างอะไรได้ แต่ถ้าเลิกไปกลางคันกว่าที่ดินผืนนั้นจะประสบความสำเร็จได้ต้องรอนักเรียนรุ่นสุดท้าย ได้จบออกไปก่อน ที่ดินผืนนั้นถึงจะสำเร็จสมความปรารถนา มันเป็นสิ่งพิเศษที่เรื่องราวเหล่านี้เราคาดไม่ถึงเพราะเขายังไม่ได้บรรลุ แต่เราไปรื้อเขาเพื่อมาสร้างใหม่ อันนี้เป็นกฎข้อห้ามข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เราจะสร้างหรือเลือกที่ดินทั้งที ควรเลือกที่ไม่เคยเป็นถนนหนทางมาก่อน เพราะถ้ามันเป็นถนน คนก็เคยเดิน วิญญาณก็เคยเดิน เราไปสร้างทับที่เขาวันดีคืนดีเขาก็จะเดินผ่านบ้านฉะนั้นบ้านที่เกิดมีผีอยู่ตลอดเวลาเพราะเวลาเลือกทำเลที่ดินก่อนสร้างไม่ได้พิจารณาก่อนว่า เราไปสร้างทับที่ทับถนนหนทางเขาหรือเปล่า นี่คือความสำคัญยังไม่หมดแค่นี้ ติดตามผมตอนหน้าโชคดีทุกคนครับ
ขอบคุณครับซินแสมังกรไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเทคนิคในการเลือกซื้อที่ดินจะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายขนาดนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนถ้าหากว่ากำลังมองหาที่ดินสวยๆแล้วก็ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยก็อย่าลืมนะครับไปฟังคำแนะนำดีๆถ้าฟังไม่ทันเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ Facebook มองโลกมองเราเป็นคำแนะนำจากซินแสมังกรอาจารย์ธนากรตันอาวัชนะการนะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับอยู่ที่เมืองฟุกุโอกะสถานที่แห่งนี้มีสวนแห่งหนึ่งที่สวยงามมากๆนะครับสวยงามขนาดไหนถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นสวนสวรรค์แห่งประเทศญี่ปุ่นเลยครับสวนนี้มีชื่อว่าคาวาชิฟูจิเอ็งครับไปติดตามพร้อมกันครับ
เมื่อวานเราได้ทำความรู้จักกับดอกวิสทีเรียหรือดอกฟูจิของญี่ปุ่นกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมความงดงามของดอกวิสทีเรียกันต่อที่เมืองคิตาคิวชู จังหวัดฟุกุโอกะสำหรับที่คาวาชิฟูจิเอง เชื่อได้ว่าใครหลายๆ คนต่างก็คุ้นเคยหรือได้เห็นรูปถ่ายสวยๆของดอกวิสทีเรียจากสวนแห่งนี้กันมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตามเว็บไซต์หรือโลกโซเชียลซึ่งเกือบๆทุกเพจต่างก็บรรยายและร่ำลือถึงความสวยงามของอุโมงค์ดอกวิสทีเรียของสวนแห่งนี้ไว้อย่างมากมาย ซึ่งที่นี่เป็นสวนเอกชน มีพื้นที่โดยประมาณ 10,000 ตารางเมตร และมีต้นวิสทีเรียราวๆ 150 ต้น แบ่งเป็นสายพันธุ์ต่างๆ ถึง 20 สายพันธุ์ ทำให้ดอกวิสทีเรียในสวนนี้มีหลากหลายสีสันและสวยงามแตกต่างคล้าเคล้ากันไป โดยมีตั้งแต่สีขาวบริสุทธิ์ สีชมพูหวานหวานหรือสีชมพูอมม่วง สีม่วงอมน้ำเงิน ไปจนถึงสีม่วงเข้มที่ต่างแข่งกันออกดอกเบ่งบาน เบียดเสียดเป็นพวงห้อยระย้าละลานตา งดงามจนสุดจะบรรยาย สำหรับสวนแห่งนี้ตามข้อมูลบอกว่า เปิดมาตั้งแต่ปี 1977 และจะเปิดให้เข้าชมสวนแค่ 2 ช่วงเวลาเท่านั้น นั่นก็คือในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ดอกวิสทีเรียเบ่งบานแบบนี้ กับอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือในฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ และช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมาชมดอกวิสทีเรียของคาวาชิฟูจิเองก็คือช่วงปลายเดือนเมษายน จนถึงต้นเดือนพฤษภาคมของทุกปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละปีของญี่ปุ่นด้วยค่ะ และนอกจากอุโมงค์ดอกไม้หลากสีที่ทอดยาวเป็นหลายสิบหลายร้อยเมตร2อุโมงค์แล้ว ในสวนก็ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกหลายจุดไม่ว่าจะเป็นโดมดอกวิสทีเรียอีก2แห่ง หรือในระหว่างทางเดินของอุโมงค์ก็มีการทำระแนงดอกวิสทีเรียขนาดใหญ่ ที่เขาทำทางเดินไม้ที่สะดวกสบาย ให้เราได้เดินชื่นชม และดมกลิ่นดอกวิสทีเรียอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับสมแล้วที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวนสวรรค์แห่งประเทศญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมคงจะเห็นนะครับว่าดอกวิสทีเรียนั้นสวยงามมากจริงๆและที่นี่ก็มีกว่า 20 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าหากว่าสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายไปปีหน้าหรือว่าปีถัดไปคุณผู้ชมอย่าลืมแวะไปนะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้เวลาของรายการมองโลกมองเราหมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมครับ ตี 5:30 จนถึง 6 โมงเช้าแล้วคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้พูดคุยกันได้ผ่านช่องทางของ Facebook มองโลกมองเราช่วงนี้ผมอีวันพฒนาเพิ่มสุขและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพครับวันนี้สวัสดีครับ